เอ๋หัวใจปีศาจเหรอ ทำไมอาณาจักรนี้ถึงมีสิ่งนี้ได้ เอาไว้คิดทีหลัง ตอนนี้ทำภารกิจก่อน ณ เหมืองแร่ตะวันตก เจ้าได้ยินข่าวไหม ถ้าหัวหน้าเรายึดเหมืองคิงจริงได้ พวกเราจะรวยกันเละเลยละ มีข่าวลือว่าเจ้าชายคิงจริงนั้นอ่อนแอ เขาจะไม่รอดอย่างแน่นอน พวกขยะกับความคิดชั่วๆ ข้ามาเอาชีวิตของพวกเจ้าแล้ว ศัตรูงั้นเหรอ ก็แค่เด็กน้อยไปจัดการมัน ข้าคนเดียวก็พอแล้วละ เด็กงั้นเหรอ ข้าคือยอดฝีมือต่างหาก เจ้าเป็นใคร มีเหตุอันใดถึงโจมตีกองร้อยของข้า ดาบมังกรเงิน เจ้าคือหัวหน้างั้นเหรอ พร้อมตายหรือยัง โอ้ ข้าไม่ใช่คนไร้เหตุผล แต่จะมาฆ่ากันเช่นนี้ ข้าคงทำได้แค่ส่งเจ้าไปลงนรกเท่านั้น โทษที ข้ามันคนไร้เหตุผล ดาบศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้ที่ต่ำที่สูง ดาบมังกรเงิน เด็กคนนี้กำลังเดินเข้าหาความตาย ไม่เกินหนึ่งกระบวนท่าเขาต้องตายแน่นอน ไม่มีใครรอดจากท่าดาบมังกรเงินของหัวหน้าเราไปได้ ได้ไง การโจมตีของข้าถูกทำลาย ถ้าจะโทษใคร โทษนายของเจ้าเถอะที่หาเรื่องกับคนที่ไม่ควรหาเรื่อง ข้าจบสิ้นแล้ว เต็งขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นชาวฟางที่สังหารดาบมังกรเงิน รับค่าประสบการณ์ 70 ล้าน ค่าทักษะเทพ 70 ล้านคะแนน ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นชาวฟางได้รับหนังสือว่างเปล่าบวก1เฮ้อ ได้แค่นี้เองเหรอ ข้าสัตว์อสูรยังได้มากกว่านี้อีก หนังสือว่างเปล่าบ้าอะไร หัวหน้าคือเทพยุทธ7ดาวยังต้านทานไม่ได้ เราไม่ใช่คู่มือของเขา ไว้ชีวิตข้าด้วย ขอความเมตตาจากข้างั้นเหรอ คำเตือน คำเตือน ระดับของศัตรูต่ำเกินไป มีความเสี่ยงจะถูกหักเหรียญสูงสุดหลังจากการสังหาร หา นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ก็ได้ก็ได้ ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า ยอดฝีมือผู้นี้จะปล่อยพวกเจ้าไป ออกจากที่นี่และเป็นคนดีเข้าใจไหม ขอบคุณท่านยอดฝีมือ ข้าจะเป็นคนดีอย่างแน่นอน ขอบคุณท่านยอดฝีมือ ข้าจะดีที่สุดเลยล่ะ กองร้อยดาบมังกรเงินเป็นหนึ่งใน7กองกำลังหลัก แต่ถูกเจ้านี่ทำลายได้อย่างง่ายดาย อันตรายเกินไป ข้าจะลอบสังหารเขาก่อนที่เขาจะสร้างความเสียหายมากกว่านี้ หอกสังหารของข้าสั่นมีคนซ่อนอยู่ เจ้าเป็นใคร เหตุใดไม่ออกมาคุยกัน ท่านยอดฝีมือหาข้าเจอสายตาท่านเฉียบแหลมยิ่งนัก เจ้าเป็นใครมาแอบดูข้าทำไม ข้าคือคนที่จะส่งเจ้าไปลงนรก อ๋อพูดอีกทีสิเจ้าน่ะหรือถ้าทำได้ก็เข้ามา อย่ารอช้า ไฟนรกโลกัน ฮ่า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 ต่อหน้านักฆ่าอย่างข้าไม่ระวังตัวเช่นนี้ก็เป็นได้เพียงแค่คนโง่เขลา เพลิงฟินิกซ์ อะไรไฟของเขาต้านไฟของข้าได้อย่างไร เป็นเพียงแค่ไฟเด็กเล่นไม่อาจต้านทานไฟข้าได้หรอก เจ้ารอดได้เช่นไรขนาดเทพยุทธโดนไฟนรกนี้ไปก็ตายอย่างทรมาน ไฟนรกของเจ้าจะสู้ไฟฟินิกซ์ของข้าได้อย่างไร ว่าไงนะไฟฟินิกซ์เจ้าเป็นคนจากดินแดนเทพงั้นเหรอ เจ้าไม่มีสิทธิ์ถามข้าไฟฟินิกซ์ผันแปร เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ไม่เช่นนั้นอาจารย์ของข้าจะตามล่าเจ้า น่าเสียดายข้าได้ยินแบบนี้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวก่อนอาจารย์ของข้าจะเล่นงานครอบครัวเจ้าข้าสามารถช่วยเจ้าได้นะ อ๋อช่วยข้างั้นเหรอ ข้าจะพาเจ้าไปหาอาจารย์ของข้าและเจ้าก็ฆ่าเขาซะเท่านี้เจ้าก็ไม่ต้องกลัวการแก้แค้นแล้ว ทรยศกระทั่งอาจารย์เจ้ามันชั่วจริงๆข้าไม่ได้ทรยศแต่ที่นั่นมีกับดักมากมายและอาจารย์ของข้าจะฆ่าเจ้า หินสีเลือดทะเลหิน นายท่านนี่คือทางเข้าไปสู่ฐานนรก รอข้าอยู่ข้างนอกข้าจะใช้เวลาไม่นาน ฮะเจ้าเป็นใครหากไม่ใช่สมาชิกของกลุ่มนรกก็ออกไปซะ พวกเจ้าชอบนรกมากนักใช่ไหมข้าผู้นี้จะช่วยสงเคราะห์พวกเจ้าเองเฮ้อ เจ้าหมอนี่แข็งแกร่งเกินไปมีเพียงหัวหน้าเท่านั้นที่ฆ่าเขาได้ ไฟเยอร์ ข้อความวิญญาณ ไฟเยอร์ผู้นี้อยากเห็นหน้ามันจริงๆลงนรกไปซะ นี่หัวหน้าของเจ้าอยู่ไหน เดินมานานแล้วนะ หัวหน้าไฟเยอร์อยู่ภายในสุดของถ้ำหัวหน้าอ่อนแอมากและชอบแต่ลอบโจมตีท่านต้องระวัง โอ้ลอบโจมตีงั้นเหรอ แปลว่าคงต้องมีกับดักมากมาย ฮ่าฮ่าถูกต้องแล้วขอรับ ไอ้โง่ หัวหน้ามีทักษะลับที่แกจะตายแบบไม่รู้ตัว โอ้ ระดับบอสข้าไม่เจอมานานแล้ว คงเป็นทักษะลับที่หายตัวและช่อนพลังได้ โอ้โห กล้ามากที่บุกเข้ามาในฐานของข้า ข้าจะตัดคอมันในการโจมตีเดียว ตาย เอ๋ เชือกรองเท้าหลุด อะไรกัน หลบได้พอดีงั้นเหรอ มันโชคดีอะไรปานนี้ แกจะไม่โชคดีเป็นครั้งที่สอง ฮ่า ง่วงนอนจังเลย เอ๋ เห็ดอะไรกินได้ไหม อีกแล้ว โอ้ย สะดุดหิน เฮ้ย ฮ่า ฮ่า ไม่ นี่มันไม่ถูกต้อง เด็กนี้จงใจหลบดาบของข้า บ้าเอ๋ย ข้าพลาดซะได้ นี่ต้องเป็นกับดักแน่ๆ ดีนะที่ไม่อันตรายมาก ต้องการลอบสังหารข้า ข้าจะเล่นกับเจ้าเอง เจ้านี่สะดุดหินแล้วมองว่าเป็นกับดัก เจ้าหนู เจ้ากำลังดูถูกไฟเยอร์อย่างข้า เจ้าเห็นข้าใช่ไหม ฮะ หัวหน้า เอ๋ มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนข้าไม่รู้เลย